งามแท้ สิเป็นอุทัยเทวีคือเขาเจ้าว่าได้บัดนี้ โดยกราบสบายดีและกราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศเนาะหรืออยู่ต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวนะอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องอ่าตอนนี้ก็สิได้เดินทางไปเยี่ยมยามทางบ้านน้องอุทัยอีกเทื่อนึงพี่น้องอ่าเป็นจังใดก็ไปเบิ่งไปชมพร้อมกันเนาะบ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นสิอยู่บ้านอยู่เรือนหรือบ่อ่าไปกันเลยเพื่อบ่ซักช้าเสียเวลาพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาฮอด หลังบ้านน้องอุทัยแล้วเนาะกำลังจะเดินเข้าไปทางบ้านน้องอุทัยบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่เรือนหรือบ่ เป็นจังใดเนาะคือเงียบแท้เนาะ โอ้กำลังกะเกียมไม้อยู่ โอ้ตู้อยู่เทิงเฮือนพุ่นเนาะ
มาเลย
ขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อตู้
ฮอดเชโนแล้ว เดี๋ยวฮอด
โอ้ยมาแล้วหูเมื่ออีกแล้วนี่
ฮอดเชโนแล้ว
วันนี้ก็มาวิ เวียกทางสวรรค์หั่นบ่ได้แวะซะหนู น้องอุทัยบ่ได้มาบ่บ่ได้อยู่บ่โอ้
เออ
สบายดีเด้อตู้เด้อ
เออ
อ่า
เจ้า
ของดื่มของดื่ม บ่เย็นใช่ไหมเนาะโอ้ลืม
บอกดูอย่างนี้
โอ้ไปใช้ตู้เย็นเด้อตู้เด้อ
อันนี้นะ
โดย โอ้ มาต่อเติมบ้านเนาะมื้อนี้เนาะ เอิงลงเบิ่งทางสร้างเพิ่นก็ ผ่านมาพาพี่น้องมา หมอแข็งมื้อนี้ โอ้ แล้ว ได้นั่นแหละเนาะนี่ก่อผาเลยเนาะ โอ้หลังใหญ่อีหลีบัดนี้ ขุดห้องน้ำบ่น่ะ โอ้ แดดใช่มั้ยนี่เนาะ สามคนนี่ที่สร้าง
โดย
โอ้ แดดแดดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หลังใหญ่หลัง ลีเนาะวังเพิ่นเกาะนี่ก็ได้ แดด ขออนุญาตขึ้นไป ส่องเฮือนประตูไป
เพื่อนผม
อืมเมียนเฮือน
โอผิว
หืม
โอผิวเพิ่น
โอ้
ไม่เห็น
ไปเบิ่งกันนะเพิ่นอบผิวพี่น้อง
โอผิวแกบอกเขา
สะอาดอหลีอันนี้เฮือนนี่ โอ้
แกบอกเขาเลยว่า
เพิ่นอยู่ทางในห้องนอนพุ่นเนาะอันนี้ก็บ่ได้เข้าไปพี่น้อง โอ้ลืมชื่อ อันอะหืดมาให้ประตูมื้อนี้เนาะ
เออ
ลืมชื่อหืดตู้เอ้ย
อย่า เออผมเดี๋ยว
เพราะว่าเฮามาแต่ดึกพุ่นเด้
เออมาไปหัว
แม่นตลาดเขายังบ่เปิดบัดนี้
โอ้
มาไปเห็นทันก่อนหมู่คิวแต่เช้าอะไรบัดนี้แหละออกมาหั้นนะ
เออ
แต่มามื้อหน้าพุ่นแหละ
เออไม่ได้
จื้อได้อยู่ดอกบ่เคยลืม
เอานะ
หืดเมาๆแล้ว
ไม่เมา
อืมโอ้แดดเนาะ ทางไอ้สร้างเพิ่นนี่ก็มาคุมื้อบ่ตุ
เมากู
มาเฮ็ดคุมื้อเนาะ
เฮ้ยกู
มื้อนี้ยังบ่มีไผมาเนาะ
บ่
ยังเลยลูกไม่เจ้าเนี่ย้
โอ ยังยังบ่มีไผมาทางทีมงาน YouTube มื้อนี้เนาะ อ๋อแก๊สนี่ได้ใช้หรือบ่แก๊สนี่พุ่นเนาะทางตาราง
ใช่ใช่อยู่
ใช้อยู่เนาะ
บัดนี้น่าจะตื่น
โดยกินข้าวเช้ากับหยังตู่มื้อนี้
ยังไม่
เป็นยังบ่กิน
กิน
โอ
กิน
มะม่วง
้
ต้มปลาของ
มะม่วง
โดยกินมะม่วงสุก
เออ บ่บ่สบาย
โอ้งามเฮือนเลยสะอาดสะอ้างคักเนาะ
โอ้ยฮ้อนเด้
ฮ้อนจังวะก็ใครอยู่มีลมเป่าเฮือนเจ้าแม่
เออมันนี่มีอยู่ลงมาลงทางเข้ามาอยู่
อืมพออยู่อยู่ปูสาดปูหยังนอนห่มนอนเย็นนำนี่คักแล้วถูกหม้อง
แม่ก็เรียกเรื่องแจ้งเนี่ยมันลงมาพี่เด้
มีลมเป่าลมธรรมชาติเฮา ไอ้สร้างมันก็อยากฟังเพลงเด้นี่เนาะเพิ่นก็ปิด เอ็ม พี สาม ให้ <laughs>
ก็คือที่เพลงเถอะ เพลงของเราสาว
อืม
เป็นไงจริงๆจริง
ฮ้อน เปิดพัดลมไผนี่ต่อมาแล้วบ่บัดนี้
ยังนี่
ยังต่อมันอยู่
ยังบ่ทันปล่อยไผมาเนาะ
ยังบ่บ่มา
แต่ยังบ่ปล่อยมากไป
เดินไว้ซื่อ
เดินเดินเนี่ย
ยังไอ้สาหาก็เดินสาย
เดินสายไผไว้ซื่อนี่
อ่า
โอ้ ก็ดีแล้วยากแต่น้ำน้ำนะตู้เนาะบ้านทางบ้านเฮาเนาะ
นั่งน้ำไป
มีน้ำโน่นก็ได้นะ
น้ำ ผมมีน้ำ
เจาะน้ำบาดาลนี่บ่ออกเลยแถวนี้เนาะ
พ่อบ่
แล้วบุพูดทางยังก็ได้
โอ
พูดต่างกันทำไม้
ลำบากน้ำน้ำเนาะทางบ้านเพิ่นนี่
เออ เออ
ขุดแบบนี้ก็ขุดลงเลยเฮาเห็นเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะเพิ่นก็อยากแนะนำให้ว่าขุดลงไว้เลยเป็นแบบว่าถ้าเก็บเอาน้ำฤดูฝนหั้นนะตุ
นั่น
ได้อยู่
ไว้ใช้
ให้อันพุดเลยเพิ่น
น้ำบนนั้นได้
เออเก็บเก็บเอา
บ่พุด
พูดพูดเอาเนาะพูดเมียน
ไว้เลย แม่นขุดเลย
อืม
พุดหลายปีก็ได้
ขุดแล้วถ้าอาศัยเอาน้ำฝนเลย
เออมาว่า
เอาน้ำพ้นแบบมันซึมลงมาแล้วเขาก็ได้ได้นะ
คันนั่นก็เอาแผ่นสังกะสีนี่เฮาตรงเนี่ยให้มันลงไปฮะ
เออมาว่าตรงเมียน
เฮาไว้ใช้พอได้ตักใช้ยามนั้นก็สิขายอยู่สิได้อยู่เดือนสองเดือนเพื่อฮอดฤดูแล้งก็
ไก่นี่มุ้ย มันน่ะ
แม่น
ไปไกลน่ะ
อ้านาง
มองนี่
โอ้งามหลีอบผิวใช่บ่
โอ้
สบายดีเด้อ
โอ้ยจะมีเขาหมวก
โอ้
อยากกินข้าวบ่
อบผิว
ยังเนาะ
ค่อยท่าเจ้าแต่เฮิงแต่เจ้าบ่มานอนอยู่ผูก ผู้มะม่วงอยู่ตู้ผูก
อ้าว
เบิ่งเอาให้ก่อน
ซื้อนั่นมาแบบให้ประตูนี่
โอ้
ยังบ่ได้กินข้าวติ
โอ้ยยากกันเล็กน้อยผู้เดียว
โอ้ย
ไปหานอนบ่ตื่น แล้วบ่อยากกินข้าวแล้วอ่ะ
เขาได้ซื้อ ยังบ่ได้กินข้าวเนาะกินข้าวสวยเนาะคืออะไรมีแต่ผู้ใหญ่
มีแต่ผู้ใหญ่เล็กน้อยไปแหละเขาบ่ได้ยากดอกขนาดนั้น
เป็นหยัง <laughs> โอ้จะว่าพออบผิวแต่งตัวงามอะไรใช่ไหมนี่ มาบอกพ่อตู้แวะว่า
เออ
ขุดน้ำสร้างอะนะเพิ่นมิ่นมาก็ให้แบบว่าขุดเป็นนั่นเลยเพิ่นน่ะบ้านทางบ้านนอกเนาะหาไม่นักเงิน
ไปแย่ก็วุ่น
ขุดขุดแบบเก็บน้ำไว้ใช้หั้นนะเอ้า
อืมมันก็เนี่ย
แบบเอาเอาน้ำพ่นตกลงไปแหละ
ไว้ยามพ้นเนาะลูก
เออแม่นเพราะว่ามันจั่งใดก็มันก็บ่ออกเราก็ต้องขุดอันนั้นหั้นนะก็
ไปบอกว่าอยู่มันอยู่วุ่น
มาบอกหั้นนะ
เพิ่นก็เว้าอยู่ได้เพิ่นนั่นให้ขุดลงเพิ่นก็บ่ขุดลงให้นัว
โดย
ยังบ่ได้เงินเลยวะ
อ๋อ
อะไรมันยัง
หมากม่วงไข่ซื้อเขาเจ้าบ่แม่
บ่ลูกไปเก็บมาให้เพิ่น
โอ้ เฮาก็ น้องเอามาให้มื้อน่ะถุงหนึ่งบ่ย้าดอกตู้มีอยู่เดะพอได้กินอยู่หมากไม้หมากม่วงยามนี้บ่อึด
แกะอันนี้บ่ได้แกะ
น้องอุทัยก็ยังบ่ได้กินข้าวเช้าบ่มื้อนี้
อันนี้เอาอันนั้นมาใส่ดีกว่า
ยัง
อืมแต่งตัวสิไปไสน้องละ
บ่ได้ไปไสเลย
บ่โอ้เฮ็ดใหม่บ่เล็บนี่ <laughs> งามแท้ สิเป็นอุทัยเทวีคือเขาเจ้าว่าเด้อบัดนี้
ติดเอาซื่อๆ
เคยเบิ่งบ่หนังอุทัยเทวี
โอ้ย
มันยังบ่ได้ข้าว เพิ่นไปเฮ็ดเวียกนำเขาแล้วเพิ่นขุดเก็บไม้พอมากินกับข้าว
บ่ น้องอุทัยไปเฮ็ดเวียกหยัง
บ่ลูกชาย
โอ้ อย่าไปหาเหล็กแล้วบ่เดี๋ยวนี้อย่าหาเหล็กขายบ่น้องอุทัย
เขาบ่ให้ไปซ้ำ
มันบ่มี
บ่มีซ้ำ
แล้วเขาจับคนเขาก็ไปอีกโอ้ยบ่ได้กิน
จับคน
เขาจับคนหลายอยู่
กันบาดนี้
ฮะ
เขาจับคนแบบนี้เขามันงาน้
โอ เดี๋ยวไปก็เป็นเรื่องอีกเนาะ
อืม
บ่ได้เด้น้องอุทัยเขาจับเจ้าแล้วโลดแหละ
เออ
<laughs> อ้ายว่าสิมาหลิ้นนำผู้ใดแหละ <laughs>
เออนะ
เราบ่ผิดบัดเราไปบัดเขาจับหั้นจักสิเฮ็ดจั่งใดแหละ
แม่น พอเราไปสวมรอยผู้ร้ายเนาะ
แม่น
เขาบ่ให้ไผไปจักคน
โดยแม่นแหละ มันก็อย่ามัน
มันก็เอาไปลึกโพดลูกเอ้ยเอาเป็นกระโหลกคุณได้
เนาะ เอาเหล็กเขาหั้นใด
บอก โอ้ยมีแต่เลขงามๆ
อืม จักหน่อยก็ดำไร่ดำนาไปหาดำนารับจ้างเคยดำอยู่บ่
ได้ทำ
ได้แหล้วน้องอุทัยต้องเก่งอยู่แล้วเรื่อง
จริง
<laughs> ยังบ่เคยไปดำจักเทื่อติเนาะ
บ้าน
ไปแล้วกูปีแล้วเพิ่นไปดำนา
แถวบ้านฮะ
ไปแล้วสอง
ทำหน้า
โอ้สองปีแล้ว
นี่แหละปีนี้แม่เฒ่าเพิ่นก็บ่สำบายซ้ำนะเฒ่าผู้พาไป
อืมคันใกล้แถวบ้านยังว่าสิเอาไปพอได้อยู่เงินน่ะ
อืม
อันมือเท่าใดเพิ่นจ้าง
หกเจ็ดสิบนี่แหละ
เออ
ก็เดี๋ยวนี้ก็สิขึ้นอีกอยู่บ่จักแหล้วเนาะเพราะว่ามันก็อันนั้นเด้อ๋อหาก็กินข้าวกับมะม่วงเนาะตู้เนาะ
ทุกปีก็หกสิบ
อ่าเชิญแซ่บตามสบาย ไปแล้วแม่น้องอุทัยจะกินข้าว
บ่อยาก
<laughs> อาจั่งซั้นเราก็สิได้ขอ ลาคลิปจบเมื่อส่ำนี้เด้อพ่อพ่อตู้เด้อแม่ตู้เด้อ
โอ้ย
อยู่ดีมีแรงทั้งน้องอุทัยคือกันเนาะ
สบายดีลูก
โดย
โดย
สบายดี
โดยสบายดีแล้วก็ ทั้งวนะก็เนาะบ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้อง มีแต่ขอขอบมุกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ต่อจากนี้ไปทั้งวนะก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ ไว้พ้อกันในคลิปหน้าถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆสิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
นี่นะ